ทุกคนเราจะมีเรื่องมาเล่านะ ก็แค่เล่านะ คือเป็นเรื่องที่โดนบีบคอมาที่โรงเรียนอ่ะ ซึ่งมันผ่านมาแล้วแหละ ผ่านมานานแล้ว ก็ไปลองฟังเนื้อเรื่องกันเลยนะ ไป คือตอนนั้นอ่ะ เรามีปากเสียงกับเพื่อนว่าเราอายุสิบสาม แล้วอีกคนนึงก็บอกว่า ว่าเธออายุสิบสอง เราเราอายุสิบสามนะ ไม่ต้อง เธออายุสิบสอง จากนั้นก็เลยมีปากเสียงกัน จนแก้มทนไม่ไหว ทนไม่ไหวแล้วนะ บีบคอเลยดีกว่า ปล่อย คำว่าปล่อยนี่คือต่อเติมมานะ ให้มันสมจริงกับเนื้อเรื่อง อย่าฟ้องครูนะ เฮ้ย ทุกคนอย่าฟ้องครูนะ หลังจากนั้นผ่านมาสองอาทิตย์ ฉันก็เลยแค้น ก็เลยวิ่งไปบอกครู คือขอโทษที่ฉากหลังช้าหน่อย คือสติช้า ครู มีคนบีบคอ ไปเรียกมาสิ ไปเรียกมาดีกว่า นี่ไงมาแล้ว ที่บีบคออ่ะ ฉันแค่ทำเฉยๆนะ ไม่ได้บีบแรง ครูเขาบีบแรง จากนั้นครูก็ตี แปะ โอเคทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่โดนแกล้งมาก็อย่าลืมไปฟ้องครูกันด้วยนะ เพราะว่าเก็บไว้คนเดียวมันจะไอ้นี่ มันจะไม่มีใครรู้ คือเรามีอะไรเราต้องบอกครู ครูเขาจะได้จัดการให้เรา เราจะได้สบายใจขึ้น นะ โอเคทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ไป